สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับวันนี้นัทจะพาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถคันด้านหน้านี้เลยนะครับ New MG ZS นะครับรุ่นท็อปสุด 1.5 X Plus นะครับเป็นรถปี 2020 แท้นะครับไมล์แท้ 56,000 กิโลนะครับรถคันนี้นะครับยังอยู่ในระยะรับประกันของศูนย์ MG นะครับถึงปี 2024 เลยนะครับโคตรคุ้มนะครับจากรถใหม่ป้ายแดง 799,000 บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับวันนี้เราขายเพียง 599,000 บาทนะครับซื้อเจ้า MG ZS นะครับตัวท็อปคันนี้ไปนะครับลูกค้าประหยัดไปแล้วถึง 200,000 บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับที่นี่นะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ย 0% 1 ปีนะครับหรือ 2.79 นาน 4 ปีนะครับสามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดนะครับถึง 84 เดือนเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ในทั่วประเทศไทยนะครับซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับของเรานะครับรถมีใบการันตีการตรวจสภาพนะครับจากบริษัทวันดูคาเลยนะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับเดิมทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับกับเจ้า MG ZS นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี 2020 นะครับว่ารุ่นท็อปสุด 1.5 X Plus นะครับมีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่า MG ZS นะครับ 1.5 X Plus ตัวท็อปสุดนะครับ มีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านกระจังหน้านะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โลโก้แบบโครเมียมนะครับ กล้องนะครับซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ระบบไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ bi-projector นะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ระบบไฟหน้าของเขานะครับ รุ่นนี้สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านล้อนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กนะครับสี two-tone นะครับ ขนาดแม็กขอบนะครับ คันนี้มาพร้อมยางปี 2021 นะครับ แม็กขอบ 17 นะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ และกล้องนะครับ 360 วิวตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับคันนี้นะครับ มือเปิดด้านนอกนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ประตูคู่หน้านะครับ มีปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ออปชั่นมาเต็มนะครับสำหรับ MG ZS 5 X Plus คันนี้นะครับ ปี 2020 แท้นะครับ รถสวยไมล์แท้ 56,000 กิโลนะครับ ลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับ ยังมีรับประกันจากศูนย์ต่อเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีราวหลังคานะครับ เป็นสีเงินนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับ คันนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับ กับเจ้า New MG ZS นะครับ ด้านไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ โลโก้นะครับ ที่เปิดฝาท้ายนะครับ จะเป็นสามารถเปิดได้ตรงโลโก้นะครับ MG นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ เป็นโช้คธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ ด้านกันชนหลังนะครับ ตกแต่งด้วยนะครับ ชุดแต่งนะครับ ด้านหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ3ตำแหน่งนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จากศูนย์นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ ฝาท้ายนะครับ มาพร้อมไฟเบรกแบบ LED นะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ รอบๆคันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านนอกเดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับสำหรับภายในนะครับ MG ZS นะครับ ภายในของเขานะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ จากศูนย์นะครับ สี two-tone นะครับ ภายในนะครับ ระดับพรีเมียมนะครับ หรูหรานะครับ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ คันนี้นะครับตัวท็อปสุดนะครับ หลังคาจะเป็นสลูปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ซื้อทั้งทีนะครับ ลูกค้าต้องซื้อตัวท็อปไปเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ 599,000 บาทนะครับ รถใหม่ป้ายแดง 799,000 บาทนะครับ ซื้อวันนี้นะครับ ประหยัดไปแล้วถึง 200,000 บาทเลยนะครับสำหรับ MG ZS คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยนะครับคันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ มาพร้อม multifunction นะครับ ลูกค้าสามารถนะครับปรับนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับ ได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็นะครับคันนี้กุญแจนะครับมา 2 ชุดนะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ปุ่มกด Start Engine นะครับ ปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ เรือนไมล์นะครับ แบบดิจิตอลนะครับ คันนี้เลขไมล์ 56,574 กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วนะครับ ระบบเชื่อมต่อ iSmart นะครับ รองรับนะครับ วิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ พร้อมกล้องนะครับ คันนี้กล้องหลังนะครับ 360 วิวนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับ ตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หรูมากนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ สมุดรับประกันศูนย์นะครับ คู่มือการใช้นะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ซื้อคันนี้นะครับ คุ้มมากนะครับ ลูกค้า เบาะนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่หา MG ZS นะครับโฉมนี้อยู่นะครับ รีบเลยนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ผมด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับ ตลาดรถกลางคืนของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ผมด้านล่างเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอตัวลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ